เนื้อฉ่ำๆ หมักไก่ครับ ใส่ซอสพริกไทย น้ำตาล ผงนัวนิดหน่อย รสดีนิดหน่อยครับ หั่นบางๆใส่กระเทียมครับหมัก ไก่ทอด ใส่หม้อทอดไร้น้ำมันครับ ใส่แผ่น แผ่นรองน้ำมัน อุณหภูมิร้อยแปดสิบ สิบห้า สิบ ประมาณเกือบยี่สิบนาทีครับ
โอ้
สิบห้านาทีครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม ไก่ทอดเรา ฉ่ำๆกรอบๆ ฉ่ำๆกรอบๆ ไก่ทอดหม้อทอดไร้น้ำมัน เป็นน่องติดสะโพกครับ น่องติดสะโพก เนื้อฉ่ำๆ ไม่แห้งครับ เนื้อไม่แห้ง ฉ่ำๆเลย สุกหนังกรอบเนื้อฉ่ำครับ